สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เด็กๆเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปโรงเรียนกันเด็กๆค่ะ อุ่นข้าวเย็นมื้อนี้ข้าวมันเหลือหลาย เฮาเลยอุ่นข้าวเย็นเด้อพี่น้อง ลุกขึ้นมากะหดกกไม้กกตอกมื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ย แดดอีกแล้วมื้อนี้ก็ หากะหดกกไม้กกตอกแล้ว เขาก็หากะตื่นดอกนี่ แดดออกเลยหากะตื่น หกโมงปลายน้อยๆหนึ่งพี่น้องเลย หด ดอกไม้ดอกไหล หดให้มันสดมันชื่นเนาะมันก็อยากกินน้ำกินข้าวคือคนเด้อพี่น้องเลยเนาะอืม เขาขุดเอาไว้บูชมบูชา วันศีลวันพระ กกไม้เฮานี่พี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟังเด้อป้าใบมันดกแท้ดกว่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำข่อยดก เบิ่งน้ำข่อยพี่น้องมันดกจะได้ผุดเขียวกะจี อย่างงามเลยเด้ พุ่น พุ่น ดกอหลีนี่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 เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มันดกสาเหตุมันเพอหยัง ปีกายนี่ฮะมันบางเลยพี่น้องเอ้ย มันบางๆหนึ่งในปีกายนะ มันดกมันแบบว่าเฮาหดน้ำหดในให้มันนะนี่นี่เอาหากระจอหมากก็มีนี่ ยังหากระจอหมากก็มี
เอ๊ะ
อ่าไม่เท่ามันใช้ไม่เท่า เอาเนี่ย
เอ๊ะ
เอาหดน้ำซุมือซุมือแล้วมันงามนี่เด้
แล้ว
เอาหดเนี่ยเอาเอาดอกไม้ดอกไหลมาปลูกอยู่ในนี่แล้วเอาหด
ตัดแล้ว
เอาเข้ามาเลยมานั่งแขกนะคือเป็นนั่นนั่นไล่ เสะ มาเนี่ยมันสิกันกันมาหน่อยเนี่ยเอาหดน้ำเลยเขียวแล้วเนาะแม่เนาะ
ฮะ
ใบมันดุกอะไรเนาะ
โอ้เฮ็ดอะไร
เออ
มันงามเลยค่ะ
เออ
เออพี่ลึกว่างาม
งามเนาะ
งามมาเลยหรอชุ่ม
เฮ็ดแนวห่มเขียวอมทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยหดน้ำมันแล้วก็คนอยู่หม้อมันแล้วมันดกมันงาม
เออ เออ
มันมักคนเด้อคกไม้กันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เออ
บ่เห็นบ่นี่คันว่าอันคันว่าจะลิลินี่นี่นี่ก็ตักนี่นี่นี่
เออ ลิตัวนี้ออก
เออ
เอามาเนี่ยท้องมีดท้องไม่เท่าฟันจั่วออกในนี่นี่มัน
นี่ นี่
มันอันนั้นโพดมัน
นี่
มันกอกับรถเท่าโพดนี่
มัน เออยันมันก็โลด
เออ โอ้โตพี่สั่งว่าดกแท้ดกว่าใบนี่เนาะ
อืม
อ่ะ เอาไม่เท่ากำลังท้องบริสบายดีเลยเนี่ยเอา
เออสบายดี <laughs> ได้บ่
ดึงมาให้ไม่เท่าท้อง
พันบ่ถึงนอกทอง
บ่ถึงบ่
นี่มึงบ่ได้ไปบ่ พันลิลิเอาที่รถได้ยันมันตึกรถ
เออแม่นแหละ
มันต่ำโพดบ่บ่ถึงนะบ่ถึง
มานะที่บ่ถึงแต่มามีดนะมา
ห่านห่านห่าน
มันเป็นจัง
ลินะนี่ได้พอแล้ว
อ้าวกะลิตัวนี้แหล้วเป็นหยังมันเป็นหยังค่ะคุณยาย
ยันมันมันเกาะรถนะเนาะ
เออ
ห่านถ้ามันพันนะฮันโดดอันนี้พอดีนะฮะ
เด็ มันเกาะรถอีหลี
มันเกาะรถได้นี่
งาว ใบมะม่วงดกเนาะแม่น้อยพุ่นน่ะ
นี่
โอ้ยดกงามเลย
เออ
เขียวอมลุ่ม
งามอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเกาะรถนี่
เกาะรถอ่ะ
เอออันนี้เด็
พอแล้วก็ทำ มา
เกาะกันกันเอาพ่อเกาะเลยเออ
นั่น แต่แต่แม่นว่างามเนาะ
ป้ามือตื่น
ค่ะ
งามอหลีป้าเจ้าอุ้มทุ่มผมบ่ อืมบ่บ่
พุ่นน่ะ
ก็แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอาน้ำถึกมันเด้
เออมันถึกน้ำมันได้อยู่ในน้ำมันนะ
ถึกน้ำแหละ
โอเคแหละอันนี้ฮะ
เบื้องนั้น อืม
ให้มันอุ้มทุ่มอยู่จังซี่แหละ
มันอมทุ่มอยู่
มันห่มเนาะแม่น้อยอยู่นี่เนาะ
เออ
อืม
มันเคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่ซี่แหละเอ้า
เออ
นี่ก็ต้องหดกูมือเด้อท้องบ่ทายบอกเด้อให้บอกนี่นี่นี่องไม้นี่นี่
โดย
ใบก็ตัวนี้มันให้บอกเนาะแม่เนาะ
อันนี้หันมันบ่
งามมาเลยนี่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 
บ่มีอันนั้นโจมขี้มุกขี้เล่นมาใส่นี่
ใบเงินนะ แนวนี้ไปเอาอีหยังอันนี้บอก
เครือดอกมันสั้น
เอามีดมาไป อืม
นี่เด้มี
บ่แม่น
ตัดแล้วนะ
ตัดมันเห็ดเพียงเอาเสือกมาผูกไว้นอกท้องนี่
โอ้ย
นี่
มัดยังอันนั้นมันจะบ่งามแล้ว
โอ้ยมัดให้มันงามแม่เอ้ยเอาออกแน่ผูกเอาเจือก มันสิเป็นหยังมันสิบ่งามมันแห้งงามแล้วนี่เดี๋ยวมันเข้ากันนี่เด้
มันผุ่มเนาะ
เอาเชือกมาทองยุดไปก่อน
มันจังบ่แยกกัน
เออ
บัดนี้แม่น้อยก็สิมาเก็บผักลวกเด้อจ้า
พักกิอันอันพักยังก่อนแม่
เอาเอาหมดเลยแล้วเอาทางห่างมันหะนะ
บ่ได้
เออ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 จำดินฮะโลด
พักกิอันพักยังอันนี้ก็จะห้อง
เป็นพวงเป็นพวงโหลดผักอันนี้แค่
บ่ก็จะห้องพักยัง
ผักขี้กระเดือน
พักขี้กระเดือนเราอะ
อืม
ลวกกินเนาะ
ลวกกันแซ่บนึ่งก็แซ่บ
หนึ่งเอาพอได้ซะบ่อยากลวกกันหนึ่งเอาเอา
มันชมชมไปรวยมันก็มีแต่หนึ่งกินนะ
หนึ่งบ่เอาหนึ่งกันหนึ่ง
อ๋อหนึ่งกินแล้วเออว่าซั่นแหละเอาว่าซั่นแหละ อืม
พักขี้กระเดือนเราอะพี่น้องเอ้ย
อืมผักขี้กระเดือน อืมหันเด้
นี่นี่ พัก
หกนี่ค่ะ
ยังยังไม่ใช่หัวนี่
ใบมันเป็นอย่างนั้นแม่น้อยเนาะ
อืมนี่เด้นี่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 กกมันน่ะ
เออ เออ ทดแต่กับมันอันนั้น
อยู่อยู่ไสมันก็มีเด้อพักอันนี้เด้อ
อืมไม่
มีหมดทุกหม่องเด้อ
อันคันมีขี้งวบผึกนี่แห้งมันอันน่ะ
ยังหลาย
แห้งลาย
ขี่แบ่ขี่งัวมาห้อยเด้อทองเด้อ
เออ
โดย
อันนี้ค่ะมัน
ไปเอาคุณดินแก้วเด้อ
มันหมดแล้วอันนี้ฮะนี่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 มันเรียกเอาขี้ดินนั้นเขาจะลดมันมาใส่นั่นนี่
เออ
ทำพี่โลด
เออมันยังว่ามันสะอาดสะอาด มันอยู่ในกระทู้เขาเองแล้วก็ลวก ลวกอันกับผักบุ้งอันหนึ่งเด้อ
กับยอดเขานำเด้
เออ
ยอดเขาบักกะลายเนี่ยมีแต่อ่อนๆ
บ่ อีหลีบ่
เป็นเครือเป็นเครือขึ้น
ไปไปเก็บปะ มาพี่ท้อง
ยอดเขาลวก
อ้าวเดี๋ยวไปเก็บไข่เป็ดอีก
เด้พี่น้องยอดเขา
เออนี่ น้องเอ้ย
มีแต่อ่อนๆพุ่นน่ะ
เออหนึ่งที่เนาะ หนึ่งหนึ่งสูบไปเท่ากินแล้วก็เห็ดแก้วมักเล่น ทันโรงเรียนอยู่ดอกท้องเอ้ย
ทัน
กินข้าวแล้วจะไปโรงเรียน
พุ่นน่ะผัก
เซ็งบ่มื้อนี่ฮะ
โดย
เซ็งหยังแน่
มันหาเซ็งอันตาตาราง
ฮะ
เซ็งตาตารางคะแนนหั่นนะ
หยังเซ็งตาตารางคะแนนวีซ่ายังตามน่ะ
วิชาคณิตศาสตร์กับอันนะสิ่งแวดล้อม
เออ เขาบอกว่าคณิตศาสตร์แหละก็สิเซ็งตาตารางกัน คณิตศาสตร์เขาบอกว่าคณิตศาสตร์ที่ว่า
ยอดมันหักมันอ่อนเนาะแม่น้อย
อ่อนๆหลายอะไร ตำสิกิน
มี มีผัก กระเดือนแล้วก็ผักขมแล้วผักยอดเข่านี่
เห็ดเจียวหมักเล่น ผักบุ้ง
แล้วก็มีผักบงผสมกันเนาะแม่น้อย
มาบัดนี้
โอ้
จักน้อยมือในไข่เป็ดเอาป้า
ฮะสองหน่วยสามหน่วยบ่จัก มันจะไข่เป็ดพี่น้อง อยู่ตู้อยู่ตู้เย็นกับสามหน่วย
อืม สองหน่วยนี่พี่น้องเอ้ย
หาก็ได้สองหน่วยเนาะ
เอาหาบ่ได้ ไม่กี่แจ้ง เด้เด้แจ้น่ะเด้เด้เด้ไข่บ่ โอ้มาโอ้ยเฮาบ่เห็นหมากเออมากล้วย
มากล้วยมันบางเนี่ย
ต้องสองวีก็ยังกินบ่หมดเลยเข้า
เบิ่งเฮาสะอ่อนหาอันตัดแล้ววันละตัด
โทษโทษโทษน้องนัดเพิ่นมาเข้าครัวอีกแล้ว บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นัด
ผักคนคั่วสบายดีจ้า ผักคนคั่วอีกหนึ่งที่หนา
เออ อันนี้สิเฮ็ดหยังน้องนัดเนี่ย แก้วมักเล่น อ่าเพิ่นสิเฮ็ดแก้วมักเล่นสู่แม่เฒ่ากินเด้อพี่น้องแล้วก็สิลวกผักลวกมี เฮ็ดแก้วมักเล่นน่ะเพิ่นจี้มักเผ็ดใส่ นะเบิ่งในกบ หอมกระเทียมเผ็ดแล้วก็สิปิ้งขาไก่ เออ แล้วก็ปิ้งขาไก่ ปิ้งขาไก่แล้วก็สิลวกผัก ลวกผักลวกนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กินกับแจ่วมักเล่น
น้องทองก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิไปเสิง
ตักเอาเองตักเอาเออ
จ้างไป
บ่ที่กินข้าวก่อน
สิกินข้าวก่อน
แม่เฒ่าเอ้ย
มันคือท่านก็โรงเรียน
ทัน
ตักเอาตักเอาโลด
ถ่าปิ้งอะนะแล้วแล้วก็อันนั้น
อุ่นท้องอิ่มแล้วก็ทำนี่แหละอ่ะ อุ่นรส กินอะไรเนี่ยกินรส อ้วนเลย นั่งกินรสอ่ะ
ปิ้งอัวจะหน่อย อุ่นก่อน แม่ไปอุ่นปิ้งอัวให้น้องทองพี่น้องเลย
กินผัก ทำนั่น
กินกระยาแหละ
เออ
กินก่อนไปเซ็งมันจังสมองปลอดโปร่ง
เออ
ได้กินข้าว
มาละเอียดงุ่มๆงำๆมันก็บ่แล้วจะเกลือละเอียดงานโอ้ นี่เอานี่ซุกแล้วนี่เนาะ
กินแล้วเลย
อัวนี่เอา เอาอัวเอา เอากินอัวมา ลูกมาในเฮ็ดในเฮ็ดงุ่มๆงำๆบอกว่าเฮ็ดเวียกไวๆมันจะทันลงคำโรงเรียนอันนี้งุ่มๆเงาๆงุ่มขี่งุ่มเหี่ยวมันสิทันเด็ก
กินเขาท้อง
ว่า เรียนหนังสือ
มันไว้ กินดีกับบ่อิ่มแล้วหมูไปหมดเลย
โอ้ไปห้องเขามันอันนั้นนะแม่ไอ้คนคนที่มัน อันมันไม่เป็นโรงเรียนอันนี้ เอออันนี้สบาย ที่บอกนี่เจ้า มันสบายเขาให้ขึ้นแล้วเขาบ่ได้ให้ข้างมันเฒ่าคำนี้แล้ว
เออนำ
ก็สิบอกเจ้าเจ้าจะไปอนาลายเจ้าในเขาเว้าจิบเจืออะไร เขาให้ขึ้นอยู่เลยท้องมันเฒ่าแล้ว มีแต่เด็กน้อยกับอีอีต้นหอมนี่
แม่ อาโก
เฒ่าผู้เดียวอีนี่ฮะ อีท้องก็เฒ่าผู้เดียวมัน
ช่องใหญ่ผู้เดียว
มันผู้เดียวมันเฮียนซามันสิบสี่ปีนกมันพองแล้วเพิ่นให้มันข้างดอกเพิ่นใจมันข้างก็ยังมันได้ขึ้นอยู่แล้ว
เออ เออ
เข้าใจบ่ความหมายน่ะ ท่านท่านก็
โอ้ย มาไอ้นี่เป็นพวก
มันได้ขึ้นอยู่แล้วล่ะมันแม่นบ่ทอง คนโรงเรียนมันเป็นใหญ่มันนี่นะ เรือนั่นไม่แต่ในซ้ำที่ต้นหอมน้อยๆแน่ๆน้อยๆแน่ๆร้านลูกทองไงกันน้อยๆอะนะ
เออ เออใกล้โรงเรียน
เออเขาขึ้นหมดแล้วสมควรมสอง
เออมสองมสามเลย
มสาม ลูกพ่อพาเล่ร่อนคนนักกะเฮียนของคนเล่ร่อน
เออกะยาพอเขียนได้อ่านออกกะยานะ
ก็เข้าใจซะ เออ พอเออนั่นแหละกันยังว่ามันจะไปกังวลกับมัน หมดสำนักละ
พอแล้วทำนี่ก็พอแล้ว
มันก็สิได้พักโรงเรียนมันได้เห็ดเวียกอยู่นะ
อืม
มันได้เห็ดเวียกมันจะวันมันจะออกเลยมันก็ออก ในคนเราขี้ข้านเล่าข้านคน
ออกแล้วมันนั่นออกโลด
มันออกแล้วเมื่อยเล่าเมื่อยปาก
พอมันก็บ่ได้เป็นแข็งดอก
เออ
มันอ่านได้ละยา
อ่านได้แล้วมันอ่านได้อยู่ได้หนังสือนะมันอ่านได้
แน่พอแล้วทำนะ
มันอ่านคล่องอยู่ได้หนังสือนะ
หมด
เอออ่านหนังสือได้แล้ว
เออเออทำนั่นก็ได้
มันอ่านได้หมดแล้วเนาะทองเนาะได้แล้วว่าทองนี่
เออ
อันเขียนได้ทอง
แม่ก็ได้แล้ว
ได้คือกันบ่อันนี้ อ่านได้เขียนออกแล้ว
เออ แม่พอแล้วทำนะ
อืม
บ่ได้เป็นดอกหลานเอ้ยเท่านั้นนะฮะ
เออ เฮ้ยบ่มีเสื้อเป็นนายอยู่จะไปหวังขนาดลูกเศรษฐีเขายังบ่ได้เห็นบ่
เออนะ แต่ลูกเจ๊ๆก็เฮียนหน้าก็ยังปะ
ป้าที่หาค้าหาขาย
หาค่ะหาขาย
เขาเรียนบนใส่เที่ยวเรียนถึงเหรอ เอาคน
คืออีนี่แหละตัวอีนี่แหละ
เอออีซินดี้มันมาอะไร
มากับมันไปแล้ว
หมอนัดเห็นบ่
บ่รู้
เมื่อไร
เมื่อแล้ว แขกบอกเมื่อแล้ว
เมื่อไร
เมื่อแล้วนะผม มันมาหับ ไปส่งมาใช้แล้วก็จับ
เอาปะทองครับ ฮะ มันมากินผักคือกันเลยเอ้า คุยกับแจวนะเอ้า หาอีนัดก็ตั้งโพดให้มานี่ก็อู้เนาะ
อยาก
อ้าวแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อน้องนัดเฮ็ดแจ่ว
อืม เออ
มักเล่นทอดไข่เพิ่นแล้วก็มีแกงปลาเหลือเมื่อวานนี่แล้วก็มีปิ้งขาไก่เด้อจ้าพี่น้องมีลวกผัก
อืม อืม
เอามามามาพี่มากินข้าวน้ำแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกับข้าวให้แม่เฒ่า
นี่ลวกผัก นี่ลวกผักนี่
แซ่บๆอ่าแซ่บๆพี่น้องแม่น้องก็สิเป็นมือกล้องก็เด้อพี่น้องเด้อ
ผักคือประแทงลายได้
ฮะ
ผักข้างก้ามันลาย
เออหลายได้ผักเฮือนเราก็
อืม
เอาเข้าให้แม่เฒ่าแน่แหละนางนั้นเกินแขกเฮ็ดหยังกินใช่ไหม
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่แม่เฒ่าอันนี้ของหวานก็มี
แซ่บแซ่บ
มักมากล้วยเฮาเองเด้อพี่น้องเด้ออยู่สวนเฮาเองแหละหากระสุกบางใดนี่เนาะบ่มมีแต่แนวแซ่บๆอาหารเช้ามื้อนี้หม้อแห้งแต่กระโปะเสียหมดพี่น้องเอ้ยห้อยไว้ในในข้างนะก็บังยมมาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ป้าลูกมาเชิญว่าหาหมอเฮ็ดไข่ดาวบ่มีเนาะเนาะนัดลูก
กำลังเฮ็ดไข่ดาวจนบ่เห็นหม้อ
ตาย เออกำลังว่าสิเฮ็ดไข่ดาวผัดหม้อบักใหญ่นี่ก็เสียแหละหม้อนะแห้งใหญ่แห้งหนาได้หม้อนะดีได้ไหมเอ้ยฮะ
ได้
เฮาเอามาแต่ไทยผู้หม้อนะฮะ
นั่น
หม้อหนาๆนั่นหม้อเดี๋ยวนี้มีแต่หม้อบางๆบางๆเดี๋ยวนี้มันหายากเนาะหม้อหนาๆเนาะมันราคาแพงอีกได้หม้อหนานั่นหม้อแหกแต่กระโปะเสียเมิดพี่น้องเอ้ยเอาห้อยไว้อยู่อันอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อป่ะอาสิพาเบิ่งเด้อว่าอันไว้อยู่ในไสมันจังเสียนั่นมีดก็เสียพี่น้องเอ้ยเบิ่งพาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เฮาห้อยไว้อยู่ในนี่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 หม่องห้อยหม้อนี่แล้วก็ห้อยว่าโกมังยมนี่พี่น้องอยู่เออนะอยู่กระโตหัวแล้วเขายื้อเอาง่ายข่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้ฮะเนื้อหมอสินดาดอีเมียเขาสิหลักเอาไปขายนี่แซ่นางทองเอาเข่ามาหมดซะดอกโอ้ยตายเลยห้อยไว้อยู่ในนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องอันนี้เด้ห้อยหม้อนี่นี่นี่โอ้ยตายโลดตายโลดซื้อแนวนี้เด้ห้อยอันนี้เลยเอาตะนางเล็กมาก่อนบ่ได้ดอกอืมเสียหมดแล้วฮะเออ
อืม อืม โอ้ยเอา
มีดเฮาเสียหลายดวงแล้วแม่เอ้ยมีดเฮาฮะ
อืม
เสียหมดเลยมีดผ้าหม้อแห้งแต่กระโปะตายมาหลักเอาฮอดหม้อเก่าๆหม้อก็บ่ได้ไหม้ดอกพี่น้องหม้อก็เฮาใช้งานก็จนบ่มีหูแล้วเนาะนัดหม้อค้างหนาๆน่ะแพงได้หม้อค้างน่ะแม่เอ้ย
อืม
เออมันหนาๆน่ะมันมันแพงหม้อค้างน่ะได้แหละโอ้ยคนขี้ลักนี่เนาะไม่ใช่จะมามาลักได้ลักดีลักคนหม้อเก่าเนาะ
หนักคนมอเก้า
เขาบ่มีหม้อแล้วเขาลักไปมันก็มีความหมายเนาะแม่
มีไปขาย
บ่ขายเขาก็
อืมบ่ขายดอกเขาใส่เอง
เอาไว้ใช้เองเขามันหนาเขาบ่ขายดอกเขาว่าห่อข่อยก็ลักตายรถเป็นแนวนี้สดแม่แม่นี่ปลานี่เด้ฮะ
อืมอืม
นี่สิ้นไก่ฮะเออเอาแจ่วมาเล่นมาหมอไม่เท่านะลูก
ว่าให้เอาละ
เออ เรามักกินแจ่วมักเล่นกับลวกผัก ผู้เฒ่าเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย แซ่บๆยามมื้อเช้านางทองนั่นไปโรงเรียนแล้ว เพิ่นสิท่าเฮาเฮ็ดของกินกับมันซ่าเนาะ ลุกมาก็ลุกสวยงุมๆเท้าๆนางทองนั่นก็โอ้ย
กินก่อน
ปานนั้นสิไปอยู่นำคนจีนนะโอ้ยสิอยู่ได้จักมื้อเด้อุ
เขาย่านเขาให้ตั้งแต่ใบมือแรกพุ่น้
เออ โอ้โอ ยมีแต่ท่าให้บอกเนี่ยข้อยบ่อยากเว้าถึงพี่น้องเอ้ย หากสิให้ไปได้ บ่ได้ให้อยู่ละล่าได้ให้ไปหาเงินโลด
หาเงินเขาแล้วเราเอง
เออ อืม ให้เราไปหาเงินเองเราหั่นแหละ ให้เราไปพักโรงเรียนนี่ เราเซ็งอันนั้นมันสุกก็แล้วพี่น้องเอ้ยเซ็งนั่น บัดเซ็งแล้วเราสิไปถามเวียกถามงานให้เลย เฮาบ่ให้อยู่ละล่าดอกอยู่ละล่าก็เราสิบ่ได้เงินได้คำมีแต่ให้เราไปหาโลด
ไปผากโลด
เออไปผากโลดให้เราอยู่นะฮะโลดเฮาไปผากเฮาก็ต้องได้บอกพ่อเราก่อนเด้อ บอกพ่อเราให้พ่อเรานั่นหับฮู้ว่าเราน่ะอยู่นั่นเนาะ
อยู่สหันนี่แหละให้เราหู้แล้วก็ยาดอก
เดี๋ยวว่า เออ เออ ให้เราฮู้ ฮู้ว่าลูกเราบ่ได้อยู่ร่วมเฮาแล้ว
อืม
ลูกเราสิไปเฮ็ดเวียกเออ เข้าโรงเรียนแหละอันนั้นคันเราว่าอยากเรียนต่อแล้วก็ให้เรามาคือเก่า คันเราว่าบ่อยากเรียนแล้วก็ให้เราออกเลยแล้วแล้วแต่อันนั้นเราเองอันนี้เนาะ
ใช่แล้ว
เออ แล้วแต่นางทองเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อนี่เองแล้วนะข้อยก็ไปผากเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล้างถ้วยล้างบ่วงปัดเฮือนปัดศาลเป็นคนใช้เขาว่าซี่ซะเว้าหม้องมันจบโลดคันเราเป็นแบบนี้งุมๆเท้าๆคือจังซี่ในท่าแต่บอกท่าแต่บอกนี่โอ้ยฮอดบ่หามื้อเขาสิไล่ออกนะ ถ้าเบิ่งกันไปแหละพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายเนาะนัดเนาะ
เว้าก่อนก็บ่ได้
ฮะ
ทาพังเมืองสิ
เออ
เว้าก่อนก็บ่ได้ทาพังเมืองให้งานมันเฮ็ดแบบใด
เออบ่เฮาต้องถามพ่อเราอีก
อืม
แต่ว่าคันพ่อว่าบ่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 เลยฮะก็เอาลูกเขาเมื่อโลดเฮาสิว่า
อืม
เออเขาบ่เลี้ยงบ่ได้เฮาสิเว้าจังซี่
อืม
เฮาสิขู่พ่อเรา
อืม
เออขู่อีตาผงนั้น
อืม
เมื่อวานนี่ก็เมาก็จนเหี่ยวเหี่ยเบิ่งในคลิปประวันจ้ะน่ะ มันกินเหล้านำเขาก็จนว่าเหี่ยวเหี่ยเมา โหดเนาะ
เรามักอะไรนะ
เอาเว้าเนาะผู้ชายเขาก็กินเหล้า เขาก็กินไปเลยอิ่มแล้วน้องนัท
อืมเราว่าทำมันทัน
น้องนัทเพิ่นยังบ่ทันเซ็งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอัน
ว่าสิพ่อแน่เขานะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่เพิ่นเซ็ง อาทิตย์หน้านี่
อืม
เอาลาไปก็เด้อคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปใหม่แล้วจ้าพี่น้องทุกคน